มาเร็ว
แพท
เดี๋ยวไปโยนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูครับอ่ะนับด้วย
ทีห้าอัพ
โยนไหวได้ไหม
ที่ใจ
ไม่ได้เอาใหม่
ทีห้า
ว้า
อัพ
วเก่งจังเล
ที
ย
ใจวัน
ได้ไหม ได้ไหมครับ
ใจ
ได้
ไปดูคำดู
เอาอีกสองทีแล้วค่อยมาดูไปแล้วเดี๋ยวมาดูทีเดียวไปสี่ห้าหนึ่งสองสามก่อน
ทีห้าอัพ
ว้าวเอาใหม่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 ได้ไหม
ใจ
ไม่ได้เอาเอาใหม่เอาใหม่
ทีห้าอัพ
อุ้ยเอาอีกทีนึงอีกทีนึงนับ <laughs>
ลุดไป
หลุดไปเลยเอาใหม่
ปีใจ
ไม่ได้เอาอีกทีนึง
ทีห้าอัพพี่ใจ
เอาอีกทีนึง
เลือกไปไปดู
ฮะ
ทีห้าอัพ
ว้าวเก่งจังเลย
ที ทีห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ
พี่ใจ้
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่
ทีห้าอัพ
เอ้ยอันนี้เป็นชั้นวางของเพิ่งซื้อมาให้
ใจ
Nong Alan มีที่โยนลูกบาสด้วยใช่ไหมอ่ะเร็ว
ทีห้าอัพ
โอ้เล่นวันแรกฟิตมากฟิตมาก
ไม่ใจ
ไม่ได้หรอ
ทีห้าอัพ
เอ้ย
ใจ
ได้ไหม
พี่ใจ
โอ้ย
พี่ใจ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอีกทีนึงเย้เก่งจังเล
ไปดูคำดู
ย ดูแล้วครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายส่งจูบด้วยยิ้มสวยๆยิ้มหวานๆทีนึงยิ้มเย้